ดูกันที่พังงานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาคุณนลินา
อ๋อใช่ค่ะเมื่อวาน ค่ะ
คุณภัคพงษ์ทวิพัฒน์พร้อมด้วยคุณนิกรจันทร์อำไพในอำเภอพังงาไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุก็คือจุดที่เป็นหินเขาช้างปรากฏว่าถล่มครับจุดหินเขาช้างตรงนี้อยู่บริเวณหลังศาลากลางจังหวัดพังงาประชาชนกับนักท่องเที่ยวพอทราบครับก็พากันไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนผู้ว่าต้องสั่งกั้นพื้นที่เพราะว่าเกรงว่าคนจะได้รับอันตรายและให้สำรวจชุมชนใกล้เคียงด้วยเพราะว่าจุดที่หินถล่มหลังศาลาว่าการจังหวัดห่างไกลจากบ้านเรือนประชาชนไม่มากครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดไปดูสาเหตุกันหน่อยนะคะว่าหินถล่มในครั้งนี้เกิดจากอะไรเขาก็คาดนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดจากหินแกรนิตเก่าผุพังจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งประกอบว่าก่อนหน้านี้ค่ะประมาณ2วันฝนตกลงมานะคะทำให้ดินทรุดตัวค่ะจากภาพที่เห็นนี่จะเห็นนะคะว่าทิวเขาตรงนั้นค่ะเห็นฝุ่นคลุ้งไปหมดนั่นคือการถล่มมาของดินแล้วนะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนำผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมกับเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนไม่ให้ตื่นตระหนกนะคะซึ่งช่วงนี้ใครที่อยู่บริเวณนั้นก็ต้องระมัดระวังนะอย่าเพิ่งรีบเข้าไปดูเพราะว่าประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์จะรีบมุงเข้าไปดูเลยทั้งที่บริเวณนั้นอาจจะอันตรายอยู่นะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ปล่อยให้ประชาชนเข้าไป
ครับ ครับ ต้องระวังครับ
ใช่ค่ะ